ฝันว่าอาจารย์นี่ไปนั่งเอาเลข
ครับ
นั่งเอาเลขแล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นหันมาหา
อ่าหันมาหาปู
แม่น
ครับ
เรียกก็เห็นน้ำเพิ่น
เห็น
แต่ว่าได้เลขแล้วบัดนี้
ครับ
ลุกขึ้นมาขนหัวลุกขนขิ้งลุก
โอ้ยโอ้
เลยมากดกดเบิ่งโทรศัพท์อ่ายี่สิบสามนาฬิกาสิบหกนาที
ครับยี่สิบสามนาฬิกา
ห้าทุ่มกว่า
สิบหกนาที เอาเป็นตัวเลขน้ำมันนี่ปู
ฮะ
เอาเป็นตัวเลขน้ำปู
บ่บ่บ่ไล่ใส่เลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับปู
แต่ว่าบอกตัวว่าท่านได้ให้อาจารย์เพิ่นเอาเลขมืออื่นคน
ครับ
ค่ะ
ครับ เอาแต่ความฝันปูแหละครับ
ได้ยินว่าปูฝันเกี่ยวทั้งผุนไปค่ะ
แม่น
ปูฝันว่าอย่างไรครับ ปู
ฝันว่าอาจารย์นี่ไปนั่งเอาเลข
ครับ
นั่งเอาเลขแล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นหันมาหา
อ่าหันมาหาปู
แม่น
ครับ
เรียกก็เห็นน้ำเพิ่น
เห็น
แต่ว่าบ่ท่านบอกว่าท่านได้ให้เอามืออื่นเท่าคน
ครับ ให้ฮอดมืออื่นก่อนปูจัง
ให้ฮอดมืออื่นก่อน
ปูปูจังที่เคยปริศนะ
แม่น
พ่อบอกพ่อแล้วบอก
พ่อนั่นหูจักบ่
ปูบอกพ่อปะ
บอกแล้ว
บอกแล้วแต่ว่าบ่ให้เว้า
บ่ให้เว้า
อ่าแสดงว่ามีพยานแล้วเนาะพ่อเนาะแต่ว่าบ่ท่านเว้ากันเนาะ
เออ ครับ
หาฟังมืออื่น
แต่ว่าได้เลขแล้วบัดนี้
ครับ
ลุกขึ้นมาขนหัวลุกขนขิ้งลุก
โอ้ยโอ้ย
เลยมากดกดเบิ่งโทรศัพท์อ่ายี่สิบสามนาฬิกาสิบหกนาที
ครับยี่สิบสามนาฬิกา
ห้าทุ่มกว่า
สิบหกนาที เอาเป็นตัวเลขน้ำมันนี่ปู
ฮะ
เอาเป็นตัวเลขน้ำปู
บ่บ่บ่ไล่ใส่เลย อันนี้เบิ่งนาฬิกาซื่อๆ
มันสิหลายตัวเนาะปูเพราะว่าเอาตัวที่หลวงพี่ต้องเขียนยกให้ปูหุ่นรถเนาะ
แม่น
ไปขออยู่พูดหรือขออยู่วัดเฮานี่ปู
ฮะ
ไปขออยู่พูดหรือขอ
เพิ่นขออยู่นี่
ขออยู่วัดเฮานี่แม่นบ่ครับ
แม่น
อยู่
ครับ
อยุดอยู่พุ่มปูขุดแห่เทียนที่มันหลวงพี่ต้องเขาไปนั่งเอาทุกงวดทุกวันนะบ่ครับปู
แม่น
ครับ
เพิ่นเพิ่นเอาอยู่นี่ละ
อ่า
อ่า
เขียนได้แล้วปูหลวงพี่ตวงได้แล้วแล้วแล้วยกมาหาปู
แม่น
ฟันสองขึ้นเลยบอก
คนอื่นเห็นนำบ่บัดนี้ปู
หันหันมาหาบ่มีแต่ผม
มีแต่ปูผู้เดียว
แม่น
ไปอักเอาสอง
อ๋อตั้งแต่อาจารย์ผมยังบ่บอก แต่ว่าผมว่าผมฝันดี
เออ แต่หลวงพี่ตวงปูก็บ่บอก
บอกตั้งแต่ว่าฝันว่าอาจารย์เอาเลขให้แต่ว่าบ่บอกตัว
อ่า บ่บอกตัวบอกแต่พอนี่
แม่น
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้อ
อีพ่อกับพ่ท่านบอกแล้วว่ามืออื่นค่อยสิบอก
เรียกมาแต่พุ่นเด้
เจ้าซ้ำข่อยก็ได้
ครับ
อ่าเรียกมาแต่หนองคาย
นั่น
แต่ว่าจักสิตัวใดเอาไล่เบิ่งเอา
โอ
เอาฟังเอาเด้อพี่น้อง
้ในสุดนั่นบ่ครับ
อ๋อแต่เสลยมาก
ในสุดนั่นตัวนี้
ในสูตรนั้น
ในสุดนั่น
แม่น
ปาด
เออ หมุนเอา
แต่คือ
หมุนเอา
มันอยู่ในสุดนั่นเจ็ดแปดสามกับสี่สอง
นั่นละ
อืม
หมุนเอา
หมุนเอา
ให้หมุนเอา
ในหาตัวมันมาปู
อยู่ในหันละ
ในหาตัวนั่น
ในหาตัว
หรืออาจจะออกตรงหรืออาจจะออกสับ
แต่ว่ามืออนขันเพิ่นขอแล้วสิเฉยเฉลยให้ฟังเลย
อืม
อ๋อ ครับ
ถ้าเพิ่น เอาซะก่อนว่ามันสิตรงกันบ่ครับ ตัวปูฝัน
เอ
ค่ะ
นั่นล่ะเท่านั้น
า เอาพี่น้องนอนบ่หลับละบาดนี้มื้ออื่นค่อยฟังเด้อมื้ออื่นประมาณสองทุ่ม
เห็น เห็นว่าปูฝันสองคืนติดเลยบ่ค่ะปู
ปูจะแม่นไม่ให้ปริศนา
แม่น
คืนแรกปูฝันมาจังไดจ้ะ
ไว้เนาะบาดนี้
ปิดความลับเลย
เอาฝันเห็นแต่พวกนี้ แต่ว่าบ่เอาเลขให้เบิ่งจักเที่ย้
โอ
นี่บ่ปู
ฝันเห็นตะบูเฮาว่าซั่น
โอ้
ปิดปิด
แต่ว่า
บ่ปู
ปิดความลับมันปิดไปฮอดมื้ออื่นเด้อ
อาจารย์เพิ่นก็ฝันเห็นตั้งแต่อยู่หนองน้ำพุ่น อันนี้ก็ฝันว่าอยู่หนองน้ำคนมาหุ่มบ้านเพิ่นพุ่นน่ะ
ครับ
โอ
อืม้
เรียกอยู่พุ่นก็ยังว่า
เลขอยู่หมองน้องโล่งพุ่นละเนาะ
แม่น
บัดคืนแรกปูฝันเห็น YouTube นี่บอสโซเลยจักเทีย
ฝันฝันสองคืนฝันเห็นอันนี่
อืมเห็นแตะขากล้อง
อืม
สุที่
จังสิละติปู
แม่น
บ่ซ้อตัวเลขให้เบิ่งแจ๊กเทีย
อืม
วันนี้คืนที่สามเลยอันฝันเข้าไปนั่งเอากับหลวง
สุเทียนั่นฝันบ่เป็นเรื่องเป็นเล่าฝันจำบ่ได้
อืมจ้ะ
คุ้ม
เมื่อคืนนี่ฝันหน่อยๆอย่างนี้
เราบอบอกเราว่าบอกมืออื่นจ้ะ
แต่ว่าเราบอกคนแปลแล้ว
ตั้งแต่อาจารย์ยังบ่ทันบอกก็ยังว่าห่วย
แต่เบิ่งมืออื่น
เออปิด ปิดเป็นความลับปิดปิดไปฮอดมื้ออื่น
เออ
รอเบิ่งมืออื่นเนาะค่ะ
เด้อ
เอาบ่บ่บ่ถามปูดอกว่าตัวใด
เจ้า สิถามเจ้าอยู่
อืม
เจ้าก็สิปิดคือกันบ่
ผมบ่มีเวลาผมบ่มีเวลา
อีพ่อเราว่าเพราะว่าต้องมีผู้หนึงเป็นเป็นพยานให้เรานำว่าซั่น
เออ
คันซั่นสิมาว่าแม่นแล้วปูไปเอาเลขลงพี่จังซี่
แม่นอยู่ เอาเอาเอาขั้นสั้นกระทาเปิดเผยมืออื่นพุ่นละ
เออ มืออื่นมืออื่น
แต่ว่าก็เลขหาตัวนั่นล่ะ
อืม
เลขห้าตัว
อยู่ใน
เลขมาแต่พุ่น
อยู่ในเจ็ดแปดสามกับสี่สองแหละที่ปู
แม่น
แต่ว่ามันสิเป็นคู่ใด
อืม
จักสีคู่ใด
แต่ในฝันปูน่ะหลวงพี่เราเป็นนางแล้วเราเขียนตัวเลขให้
อืม
เขียนให้สามตัวบ่ครับปู
มัน มันคล้ายๆไม้คมแฝก มันเป็นสี่เหลี่ยมแหม
ครับครับ
ไม้คมแฝกมันสิหมุนมาที่แรกมันเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามมาเป็นสี่ไปจังซี่นะ
อ๋อ
อ๋อมันไม่เป็นเหลี่ยม
ไม่เป็นเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมมันสิเป็นเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามไปจังซั่นแหม
มันสิหมุน สิมีตัวเลข
อืม
เราหมุนมา มันเลยปูเลยเหลียวไปเห็นตัวเลข
แม่น
ปูเห็นสามตัวบ่เลยบ่ค่ะ
เห็นสามตัว ตัวที่สี่นี่สุดท้ายเฉลยออกมาแต่บ่บ่บอก
ตัวที่สี่เนี่ยจะเลยออกมาแต่บอบอก
เอาก็ กะซี่นั่นละซี่แล้วละเพราะว่าไม่คมแฝบกะซี่เหลี่ยมแล้วเนาะ
แม่น อ่า มันสี่เหลี่ยม
บ่เห็น ปูบ่เห็นถึงหาตัวบ่ครับ
บัวมีเด็กมีเด็กเขียนเลขสองตัว
อ๋อ
ครับ
อันเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองก็บอกคิดบ่ไรเลย
ครับ
นั่นละเห็นเลขสองตัว
เล่มที่สามที่สี่จังค่อยเห็นเลข
แม่น
อ๋อคือมันหมุนมาแล้วปูเลยเดี๋ยวไปเห็นเลขสองสองตัวที่ปูเห็น
นั่นละ เห็นสองตัว
ค่ะแต่ว่าสิคู่ใดเท่านั้นล่ะเนาะ
อยู่อยู่กลุ่มไต่กลุ่มแท่งเนาะ
หูจักบ่หูเอาจับเอาหวยมืออื่นก็หูจักรอกหวย
อ่ะสายนาสินได้ตัวเลขนะมันมีตัวใดเนี่ยนี่
ให้พี่น้องเบิ้งต้น
นี่อันนี้ตัวเลขที่ได้มาแต่เมื่อ เมื่ออยู่หนองโล่งเนาะค่ะ ปูว่าอยู่ในนี่ละ
อืม
ในนี้ละ
แต่สิคู่ใดบ่รู้
อืม
เนาะ
อยู่ในนี้ละจักคู่ใดว่าสั้น
รอบเบิงรอบเบิง ปูว่าอยู่ในนี่ล่ะ
บ่แม่นอัน
แต่ว่าว่ามันคักอยู่แล้วว่าพื้นฝัน
สองตัวที่ปู
อืม
สองตัว
บ่แม่นสี่สองบ่เนาะ
บ่รู้คือกัน คืองวดมังหันฝันว่าเขาเอาคุ้ยมาให้สองตัวก็
สี่สี่เนี่ย
สี่สองสองสี่
อืม
ว่าสองสี่เนี่ยเอาคุ้ยสองตัวก็น่าสี่สี่เท่านั้นตัว
โอ้บ่ได้ถามปูเนาะ
งาน
โอ้
ก็ได้หมื่นหนึ่งได้ทุนขึ้นมา
นาน
อ่าแสดงว่าปูถือ
โอ
ปู
กัน
้
ถือกตัวนี้
ถืออยู่สี่สี่
อ้ำบ่ได้ถามความฝันปูเนาะ
โอ้ย ดึกขอนไก่หมกม่วงแล้ว
ฝันว่าคนเอาควายมาให้สองตัวที่ค่ะปู
งวด งวดนี้ว่ามันฝันกะจังก็งวดที่แล้วเนี่ย
งวดนี้แฮงจัง
โห
ของเราเห็นสองตัวเนาะ
งวดนี้แห้งจัด
เอาลุกขึ้นมาเดี๋ยวขนหัวลุกขนขี้ลุกเนาะ
เอาตัวเลขให้มาเบิ่งนี่ปูฝันตัวนี้เด้อฝันจังพี่น้องนี่
ค่ะ อยู่ในนี้ละ
แต่
อยู่ในนี้นะ
แต่ว่า
อืม
ครับนี่
หมุนเอารถว่า
แต่บ่รู้
จังเป็นจังปานเสียกลามลิง
สั่น
อืม
นี่อยู่ในนี้เด้อ
แต่บ่รู้ว่าคู่ใดปูว่า
อืมแต่ว่าตัวตรงเจ็ดแปดสามกับสี่สอง
ปาดคืองามแต่ปู ปูว่าสองตัวแมันบ่ปู
จาก สองตัว เห็นสองตัว
งวดนี้เห็นเป็นตัวงวด
สี่สามบ่ปู
เห็นเป็นตัวเลย
งวดก่อน งวดก่อนฝันเห็นกล้วยสองตัว
แปดสามมัน
แมน
ยังถือเลขอยู่
ฮะ
แปดสามนะ
แมน
ปูสี่สามหรือแปดสามปู
ห้อยผม
ท่านบอกว่าท่านบอก
ปูบอกว่าหมุนอยู่ในนี่ละหาตัวนี่ละว่าสั่น
มืออื่นอาจารย์เพิ่นขวาแล้วจังสีเฉลยเลย
ปู
สิบอกเนาะค่ะปู
ปูอยู่ในสามตัวนี่เฮ้ยอยู่ในไข่เอาอยู่ในนี่ปู
เอาอยู่ในหันละทั้งเบิดนั่นละ
อยู่ในหันละตัวแล้วก็หัวท่านคนอยู่นี่
อืม
อยู่ในหันละพี่น้องเอ้ย
FC ว่าสองสี่แน่นอน เอาพิจารณาเบิงเดี๋ยวมื้ออื่นรอเบิงน้ำกัน
อืม ปูเล่าถาเบิงเบิงว่าหลวงพี่โต้งไปขออยู่พุ่มปูกุดแฮนั่น
อ่า
สิได้ตัวใดสิตรงกันบ่จังค่อยสิเสลย
เออว่าที่ตรงกันกับตัว ผู้ฝันบ่
ปูแล้วกับคน
ค่ะ
นะ
ลูกผุนแล้วนะเราตื่นขึ้นมา
อืม
โอ
คันไปบอก
้
คันไปบอกหลวงพี่โต้งก่อนทันทีคันนิ่งเลขที่บัตรนี้นะปูเนาะ
นั่นละ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นตั้งแต่แปลเอามานี่เพิ่นฝันเห็นถึงแต่พุ่นทุกคืนเลย
อืม
ปูกับฝันเนาะ
บ่
ปูฝัน
ค่ะ
บ่ฝัน
อ๋ออันพ่ออีพ่อที่เราไปน้ำนะ
เออนี่ เมื่อคืนแกก็ฝันฝันว่าพวกแถบ้านเพิ่นหุ่ม
โอ
ผม้อยู่น้องนะ
หุ่มอยู่พุ่นละเพิ่น
บอกค่ะ
ค่ะ
โอ้
ยืนอยู่ผู้เดียวไว้ท่านแถบ้านเพิ่นหุ่มเบิด
โอ้มันเป็นเหล็ก
หุ่มหุ่มไผนี่
หุ่มเท่านี้ละ
หุ่มพ่อแต่น่ะ
ผม
อ่า
โอ้
โอ้แมนเขาถึงเลขสิเขาอีหลีล่ะเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิคู่ใดเนาะค่ะปู
อืม
จักสิคู่ใด
บ่ บ่ว่าเลขหลวงพี่โต้งนี่ที่ไปขออยู่พุ่ม ปูหนองโล่งอยู่หนองนั่นเข้าแล้วล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิคู่ใดเนาะค่ะ
เขา นั่นละ
อืม
บ่แน่เป็นจังบุญกันเพิ่นอยากสร้างอีหลีอยากสร้างบารมีอีหลี อาจสิสามโตเนาะค่ะ
แต่ว่าคัน คันมันเข้าตัวปูฝันนี่ อันสามสิบหกเมตรนี่ปูสิเมาเลยเทปูน
โอ้ปูสิเท่
อืมโอ้
เว้าแล้วเว้ากับพระพุทธรูปอยู่ในห้อง
มา
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ผู้สิเป็นเจ้าภาพ
แมน
สามสิบหกเมตรเท่
แล้วก็จะไปซอยทั้งพุ่นอีก
โอ
ซอย
โอ้
้
พญานาค
แสดง
แสดง
เพิ่น
ว่าจัดไว้แล้วตัวนี้
ว่าปู
จัดไว้เลยคันให้ถือกเด้นี่
นักพร้อมไปแล้ว
แต่ว่าคันบ่ถือกบ่ได้ทน
จักใบแล้วปูจักใบแล้ว
ฮะ
จักใบแล้วค่ะ
ไม่ เจ็ดพันน่ะได้ซื้ออยู่เด้อ
หลาย
โอ้ย
อ๋อแต่ว่า
โอ้หลายใบแล้วเนาะปูเนาะ
หลายใบแล้ว
แต่ว่าหนักหนักไปแล้วเนาะค่ะ
หลายใบแล้ว
ขันออกซุ่มอยู่ในนี้
บ่เคยซื้อป่านนี้จักเที่ยเลย
ปูสิเป็นเจ้าภาพ
สามสิบหกเมตร ปูสิเมาเท่ค่อนจีดหมดพี่น้อง นี่
ในนี้ละ
ถึงสิไปทำบุญอยู่พุ่น
แสดงว่าจัดหนักแล้ว
อืม พี่น้องเห็นแล้วก็พิจารณาเอาเอง
อย่าเอาผู้เดียวไรบุญที่
บ่ คันถึกนำบอกผมสิเมาผู้เดียวเลยชุ่มญาติโยมเพิ่นให้เพิ่นต่อผมไปอีก
โอ้
ให้เฮ็ดน้ำนะเตี้ย
อ่า
อยู่ในนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แต่ก็นักอกนักใจแล้วได้บาทนี่เก็บความลับ